ผู้หญิงเงยหน้ามาหน่อยครับ
ออกกำลังเลย
เดินมาเจอพอดีเลย
ที่เจ็บเยอะไหมเนี่ย ตรง
นั่งก่อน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 เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ๊ะเดี๋ยวเรื่องคดีไม่อะไรหรอกนะ ไปเดี๋ยวเอาเสือไปด้วยเสือ
ไปพร้อมความครบนะเดี๋ยวครับเดี๋ยวตู้นี่ครับขึ้นตู้ไป
ตู้ไปอยู่ในที่ในหมดแล้วครับ
นั่งก่อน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 เดี๋ยวเดี๋ยว
ตู้มาแล้วเนี่ย
ไม่ให้เดี๋ยวเขาเขาเนี่ยเขาเนี่ย
เข้าได้
มีหน้ากากไหมไม่มีกันทุกคนเลยมั้ง
สวมเลยครับสวมหน้ากากเลยครับ
น้องนี่บ้านเดิมอยู่ไหนไหนเนี่ยหนูหนูอยู่ไหน โอ้โหตายแล้วมันมาจากไกลด้วยพี่อยู่ไหนครับบ้านอยู่ไหนครับ โน่นนะครับ โน่นครับ ในเมือง
สาธารณสุขจังหวัดมา สาธารณสุขอำเภอก็ได้ไม่สาธารณสุขอำเภอมาที่โรงพักเลยที่โรงพัก ได้กี่คนเดี๋ยวผมเรียนนายผล
นับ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 ให้มันครบ
เข้าเข้ามาเลยเข้ามาเลย
<laughs>